สวัสดีคุณผู้ชมพบกับผมอีกครั้งนะครับ เต้ยในรายการองคาพยพหรือ The Elements วันนี้นะครับแน่นอนเจอผมนี่หน้าตาก็บ่งบอกแล้วว่าจะต้องเจอเครื่องดื่มดีๆแล้วก็อาหารที่แม่งแบบ มันเทพอะเทพจัดสรรนะสำหรับวันนี้จะเป็นอะไรไปเดี๋ยวไปดูกันครับผม แล้วตอนนี้นะผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เยาวราชกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราแหวกแนวมากคุณผู้ชมเราก็จะมาถ่ายคาเฟ่มั่งนะและคาเฟ่เนี่ยแม่งเป็นคาเฟ่ที่แม่งตอนนี้กำลังดังมากนะใครไม่มาที่ร้านเนี่ยนะถือว่าแม่งโคตรเชยเลยนะร้านเนี่ยชื่อหลงโถนะเป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดมาไม่กี่ปีแต่ว่าโอ้โหแม่งกำลังชิคเลยอาหารเขาก็มีหลายแนวคุณผู้ชมขนมหวานเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วก็พวกติ๋มซำแล้วเขาก็จัดวางมาคือเขามีสไตล์ไงนะเขามีกิมมิควันนี้เราจะกินติ๋มซำใช่ไหมผมก็เอาไวน์ขาวมานี่ไวน์ขาวตัวนี้ชื่อ Chenin Blanc เนี่ยผมมันจับดูคุณผู้ชม นี่กำลังเย็นเลยเพราะว่าผมเพิ่งเอาออกจากถังน้ำแข็งสักพักหนึ่งแล้วมันก็ไม่ได้เย็นจัดมากอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณผู้ชมหลายคนนะถามผมมาตลอดเลยว่าอาจารย์ มึงเนี่ยแช่ไวน์ขาวลงไปอย่างเงี้ยตามสูตรที่มึงบอกเลยทำไมมันไม่เย็นวะ ไวน์เนี่ยนะบอกก่อนไม่ต้องไวน์แพงมากผมเนี่ยจะเอาหัวแม่งทิ่มลงไปแบบนี้ในถัง เพราะอะไรเวลาคุณเอาไวน์ใส่ลงไปในถังน้ำแข็งเนี่ยมันแช่มันชิลอยู่แค่นี้นะความเย็นเนี่ยมันใช้เวลานานนะครึ่งชั่วโมงกว่ามันจะเย็นทั่วทั้งขวดใช่ไหมแต่เราแบบใจร้อนไงวัยรุ่นเราก็ทิ่มหัวไปอย่างนี้ก่อนใช่ไหม เก็บครึ่งขวดก่อนพอสักพักหนึ่ง5 นาทีผมก็จะกลับมาจิ้มลงไปแบบเดิมที่ความเย็นมันจะทั่วถึงกันอันนี้เราไม่ว่ากันนะสูตรใครสูตรมันแต่สูตรอาจารย์เป็นแบบนี้เห็นไหมโอเคนี่คือการเตรียมพร้อมในการดื่มไวน์ขาวของผมเซียนไวน์ทั่วโลกเนี่ยเขาไม่แนะนำให้เก็บไวน์ขาวเนี่ยในตู้เย็นเพราะเวลาคุณเก็บไวน์ขาวเนี่ยในตู้เย็นอุณหภูมิคุณเท่าไหร่ 3-4 องศาถูกไหมเวลาคุณเก็บ ช่องธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ช่องฟรีซนะช่องฟรีซนี่ไม่ได้เลยนะไอ้ความเย็นเนี่ยที่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย4 องศาเนี่ย มันจะไปทำให้ สารเคมีบางอย่างที่มันอยู่ในไวน์เนี่ยมัน reform ขึ้นมานะเหมือนไปปลุกมันขึ้นมาทำให้มันเป็นตะกอนที่เขาเรียกว่าไวน์ diamond ไวน์ diamond นะเขาเรียกว่าเป็นผลึกขึ้นมาไอสารที่ว่าเนี่ยที่มันอยู่ในไวน์เนี่ยเขาเรียก tartrate หรือโพแทสเซียมไบทาเทรตนะมันเป็นลักษณะของ สารที่มันอยู่ในน้ำผลไม้ ทีนี้พอไอโพแทสเซียมเนี่ยมาจับกับไอกรดทาทาริกเนี่ยมันก็จะเกิดคำว่าโพแทสเซียมไบทาเทรตหรือไวน์ diamond ไวน์อันเนี้ยถ้าคุณเก็บในตู้เย็นมันก็จะเกิดตะกอนหรือ sediment เนี่ยเร็วกว่าปกติ ฉะนั้นผมจึงไม่แนะนำให้แฟนๆเนี่ยเอาไวน์เนี่ย จะถูกจะแพงไม่ว่ากัน แต่ไม่ควรไปเก็บในตู้เย็น ไวน์ขาวเนี่ยควรจะเก็บในอุณหภูมิที่เย็นกว่าไวน์แดง ไวน์แดงเนี่ยจะเก็บอยู่ประมาณ 16 17 18 ใน chamber หรือในห้องที่เป็น cellar เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ส่วนไวน์ขาวเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 12 องศา Chenin Blanc เนี่ยมันเป็นองุ่นเขียวที่ใช้ทำไวน์ขาวนะ ไอตัวดังมันจริงๆเนี่ยมันอยู่ในวูฟเร่นะเขตหนึ่งชื่อวูฟเร่มันอยู่ในแคว้นหนึ่งชื่อลัวจำได้นี่ลัวที่ผมเคยถ่ายไปแล้วตอนไวน์ควันในเขตเนี้ยก็จะมีไวน์เนี่ยดังก็คือ Chenin Blanc ทีนี้ Chenin Blanc เนี่ยมันก็ไปปลูกได้หลายที่เลยคุณผู้ชมมันไม่ได้ปลูกเฉพาะ วูฟเล่ที่ผมบอกว่าลัวเนี่ยมันเป็นโลกเก่าโลกใหม่เนี่ยไปปลูกที่ที่สุดคืออะไรรู้ไหม เซาท์แอฟริกาเนี่ยผมไปเที่ยวมานะ Chenin Blanc เต็มเลยคุณผู้ชมแล้วอร่อยด้วย คุณเชื่อไหมว่าไอ Chenin Blanc เนี่ยมันปลูกได้ดีในบ้านเราคือเขตร้อนนะในเมืองไทยเนี่ยปลูก Chenin Blanc ได้ดี ก็แปลว่าอะไร ดมก่อนตามหลักเห็นไหมที่ผมบอกว่า cork tasting ใช่ไหมต้องมีนิดนึง ดมนิดนึง แล้วเราก็ตามหลักก็เส้นเทพแบ็คคัสหน่อยหนึ่งเดี๋ยวขายของให้เขาด้วยคุณผู้ชม วันนี้ก็ใช้แก้วโซฟินวาอีกแล้วเนี่ย ก็บอกว่าอาจารย์นี่แหมใช้มาหลายใบทำไมเลือกโซฟินวาก็ผมบอกแล้วมันเบาวันไปดูเดี๋ยวไปดู EP ที่รีวิวแก้วนะที่ร้านสบลนะคุณผู้ชม อันนี้ผมรินแบบ ปกติรินแบบนี้นะ อันนี้เรารินแบบสบายๆ นี่แค่นี้ก่อน พอให้มันแบบมีกรงมีกลิ่นหน่อยอ่ะเดี๋ยวชิมก่อนคุณผู้ชมดูสีสันสวยงาม โอ้โหกลิ่นแม่ง โอ้โหหอมมากคุณผู้ชมกลิ่นที่ผมจับได้คือตอนนี้คืออะไรรู้ไหมจัสมิน น่าเห็นไหมจัสมินเป็นอะไรคุณผู้ชมมะลิ มันเป็นกลิ่นมะลิเลยตอนนี้ แล้วสีมัน แบบเป็น amber แล้วสีปีอะไรวะเนี่ย2015 5 ปีเดี๋ยวชิมก่อน มันเป็นไวน์ที่มี acidity สูงคือมันมีความ เปรี้ยวอ่ะ กินเข้าไปปุ๊บเนี่ยจัดเลยนี่จัดจ้าน ขึ้นอ่ะตื่นเลยเนี่ยนี่ตื่นเลย มันจัดจ้านมากคุณผู้ชมเดี๋ยวจะต้องเอามาฟาดฟันกับเมนูของหลงโถนะพวกไอ้ ซีฟู้ดไอ้พวกติ๋มซำอ่ะ โอ้โหหอมมากเฮ้ยจริงๆไม่ได้พูดเล่น โอ้โหกลิ่นแม่งสุดตีนอ่ะคุณผู้ชม จริงๆผมว่ามันเย็นประมาณนี้ผมชอบนะถ้าเย็นกว่านี้กลิ่นมันไม่ขึ้นนี่ผมเอาออกมาจากถังน้ำแข็งประมาณหนึ่งแล้วกลิ่นมันเลยพุ่งขึ้นมาเฮ้ยดีดีดี เห็นมาเรื่องเยอะอาจารย์แม่งต้อง ดีนะไม่พกเทอร์โมมิเตอร์ไม่งั้นคุณผู้ชมบอกไอ้นี่แม่งอาการหนักนะ โอเคด้านเรื่อง Chenin Blanc นิดนึงคุณผู้ชม Chenin Blanc เนี่ย เมื่อกี้ผมบอกใช่ไหมว่ามันปลูกได้ทั้งไวน์ที่ถิ่นโลกเก่าโลกใหม่และเมืองไทยเป็น new latitude wine บางคนเขาแซวเขาบอกไอ้นี่มันเป็นกิ้งก่าไงกิ้งก่าหลากสีคือมันเปลี่ยนสีได้ตาม เขต tropical เขตหนาวเขตร้อนแม่งเปลี่ยนได้หมด เพราะอะไรอย่างชาโดเน่เนี่ยชาโดเน่นี่ปลูกบ้านเราไม่ได้นะคุณผู้ชมพิโนนัวนี่ปลูก เขตนี้ไม่ได้เลยเขตร้อนเห็นไหม Chenin Blanc เนี่ยมันปลูกได้มันปลูกขึ้นแล้วมันทำไวน์ได้ค่อนข้างดีแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ใน Terroir หรือบ้านเราเนี่ยนะมันก็มีดินมีน้ำอะไรที่ทำให้ไวน์เนี่ยมันเสริมรสกัน คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องแตร์ลัวนิดนึงเพราะว่าเราก็พูดมาหลายตอนแล้วแตร์ลัวนะคนฝรั่งเศสก็อ่านว่า Terroir คืออะไรคุณผู้ชมก็จะได้รู้กันไปเลยทีเดียวนะบางเจ้าเนี่ยจำแนกเป็น3เป็น4แต่ผมจะสรุปเอาสั้นๆเลยแตร์ลัวเนี่ยมันประกอบไปด้วย4อย่างนะ เป็นตัวบ่งบอกคุณภาพของไวน์อันแรกคือ พื้นดินตรงนั้น นะพื้นดินเนี่ยมันจูรวมแร่ธาตุที่มันอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับอันที่2คือสภาพดินฟ้าอากาศตรงนั้นที่เขาเรียกว่า climate นะครับ อันที่3เขาเรียก wine growing นะลักษณะการเติบโตของไวน์การปลูกไวน์การเลี้ยงดูไวน์และอันที่4คือ wine making wine making ก็คือการทำไวน์อันที่4อย่างเนี่ย มันจึงประกอบกันเป็น Terroir นะทีนี้ไอ้ตัวดินเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าดินตรงนี้ไร่ตรงนี้อย่างที่ผมเคยบอกเป็น monopo หรือทำเจ้านี้เจ้าเดียวดินตรงนี้มันพิเศษเหมือนโรมานีกองตีจำได้ไหมแพงๆนี่คือ Terroir เขาต้องมาตรงนี้เท่านั้นสภาพอากาศนะเส้นศูนย์สูตรสมมุติที่45 parallel ที่45จะทำไวน์ได้ดีถึง50มันถูกกำหนดโดยธรรมชาติมาแล้วนะอันนี้คือสภาพ climate อันที่3ที่ผมบอก wine growing เนี่ย วิธีการปลูก การดูแลองุ่นเช่น ในฝรั่งเศสตอนนี้ไม่ใช่ในฝรั่งเศสเดียวทั่วโลกเขาจะกำหนดเลยว่าคุณจะต้องปลูกองุ่นเนี่ย ห่างกันกี่เมตรกี่ฟุตกี่ฟิต ต่อหนึ่งต้นต่อหนึ่งแปลงแล้วต่อแปลงหนึ่งเนี่ยในแต่ละแปลงเนี่ยต้องห่างกันกี่เมตรนี่มันละเอียดถึงขนาดนี้เลยแล้วต้นต้องมีความสูงไม่เกินเท่าไหร่ ยกตัวอย่าง wine growing อีกเรื่องหนึ่งเช่นสมมุติว่าปีนี้น้ำ ผมอยากให้ไวน์ผมเนี่ย มันมีความหวานคือความว่า sweetness เนี่ยมันมากขึ้นทำยังไง มันกำหนดได้ มันกำหนดได้เช่นเขาจะใส่โพแทสเซียมลงไปเป็นปุ๋ยนะปุ๋ยโพแทสเซียมลงไปในดิน เพื่อที่องุ่นเนี่ยมัน absorb นะซึ่งไอ้โพแทสเซียมเนี่ยเข้าไปเสริมสร้างความหวานให้กับตัวองุ่นที่จะมาผลิตน้ำไวน์นี่นะโอเคอันสุดท้ายที่ผมบอกคือ wine making wine making เช่นอะไรคุณผู้ชมนะการปรุงการแต่งเช่นยกตัวอย่างที่ผมเคยบอกเรื่องโอ๊กเนี่ยผมจะเน้นเรื่องโอ๊กมากเลยนะใช้โอ๊กอะไรโอ๊กยังไงนะและการผสมเนี่ยจะต้องเก็บในถังสเตนเลสแล้วควบคุมถังสเตนเลสเนี่ยด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่อันนี้คือเป็น wine making ทีนี้เมื่อกี้พูดถึงโอ๊กบอกว่าเอ๊ะในไวน์ขาวอะ ทำไวน์เนี่ยมีการบ่มไหมมี character จะอย่างที่ผมบอกก็จะแตกต่างกันทีนี้ ผมก็เคยเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องแทนนินจำได้ใช่ไหมแทนนินคืออะไรความฝาด ที่มันเกิดในไวน์แดง ทีนี้ มีคนก็ถามผมบอกว่าอาจารย์ แม่งความฝาดเนี่ยมันเกิดเฉพาะในตัวองุ่นหรือเปล่าเป็นคำถามที่ดีมากเพราะว่าไอ้ตัวองุ่นเนี่ยความฝาดมันอยู่ที่คุณรู้อยู่แล้วเนี่ยใช่ไหมเวลาเขาทำยามาขายก็อยู่ในเปลือก เมล็ดนะอีกอันหนึ่งที่ไม่น่าเชื่ออันที่3คือมันอยู่ในถังโอ๊ก อยู่ในถังโอ๊กที่ผมเล่าให้คุณฟังที่ผมวันไปถ่ายที่ร้านคาเดลโซ่ไงที่ผมบอกผมเขียนไว้ใน y17sale.com อ่ะใช่ไหมผมก็จะเน้นอีกทีหนึ่งว่าโบลิงเจอร์หรือโบลิงแจ้เนี่ย เขาบ่ม น้ำองุ่นหรือน้ำไวน์เนี่ยนะ ไว้ในถังโอ๊กแต่ต้องเป็นโอ๊กที่ใช้แล้วอายุ4ปีเพราะเขาไม่ต้องการให้ตัว แทนนินที่อยู่ในถังโอ๊กเนี่ย เข้าไปอยู่ในน้ำไวน์มากคือมีกลิ่นมี flavor พอเบาๆนะแต่ไม่ให้ความฝาดเข้าไปรบกวนน้ำไวน์ไวน์ขาวเขานี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายเจ้าถึงใช้ถังโอ๊กเก่าเห็นไหมมันก็ไม่ต้องการให้ตัวแทนนินหรือความฝาดเนี่ยเข้าไปรบกวนอันนี้ก็คือเรื่องของ Terroir นะแล้วก็เรื่องของ Chenin Blanc ที่ผมบอกไปแล้วว่ามาจากเมืองบูฟเร่ในแคว้นลัวนะแล้วก็รวมถึงมาจากในเซาท์แอฟริกาแล้วตอนนี้ก็มาปลูกบ้านเราแล้วแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาชิมกันว่า เมนูที่ร้านหลงโถเนี่ย มันทำไมมันถึงถูกใจวัยรุ่นจังแบบ เราก็อยากเป็นวัยรุ่นเนี่ยใช่ไหมอยากพาแฟนๆมาอยากพาคุณผู้ชมมาดูว่าเฮ้ย เมนู มันเป็นยังไงว่าทำไมคนมันถึงแม่ง talk of the town เดี๋ยวเราไปดูกันรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในร้านหลงโถเมื่อกี้ชั้น2นะนี่ก็ชั้น1นี่ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับเจ้าของร้านนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเต้ย
นี่แนะนำตัวนิดนึงครับคุณนิกุเป็นใครเลย
ครับผมชื่อนิกุนะครับอิทธิวรเนตรก็เป็นเชฟแล้วก็เป็นเจ้าของร้านหลงโถคาเฟ่ครับ
ครับ ทำไมทำร้านจีนเป็นชื่อนิกุนิกุมันแปลว่าเนื้อไหมเนี่ย
ใช่นิกุจริงๆภาษาญี่ปุ่นก็แปลว่าเนื้อเนื้อวัวเนื้ออะไรประมาณเนี้ยครับคุณแม่ตั้ง
อ๋อ ครับ อ๋อโอเค
ใช่
ทีนี้ผมเข้ามาในร้านเนี่ยผมเห็นกลิ่นอายความเป็นโอเรียนทัล
ครับผม
นะฮะแล้วก็อยู่ย่านเยาวราชด้วย
อืม
แล้วตอนนี้ร้านดังมากคุณผู้ชมคือมา ถ้าไม่ปกตินะ คิวยาวมากเลย
อืม
นะครับวันนี้ก็โชคดีว่าคุณนิกุก็ให้เราเข้ามาชิม ไม่แต่ไม่ได้รัดคิวนะฝนตกก็เลยพอมีที่นั่งนะอยากให้แนะนำอาหารหน่อยว่า
ครับ
อาหารที่นี่เป็นยังไง
จริงๆหลงโถนะครับเราเป็นคาเฟ่
ครับ
นะครับซึ่งเป็นคาเฟ่สไตล์จีนอาหารที่เอามาทานกันในร้านเนี่ยก็จะเป็นอาหารที่เป็นจีนง่ายๆ comfort เข้าใจง่ายนะครับก็เป็นอาหารจีนที่มีอยู่แล้วนะครับแต่เอามาปรับให้มัน
ครับ อืม
modern ขึ้นเล่าเรื่องให้มันสนุกขึ้น
ครับ
นะครับอาหารก็จะเป็นโอเคเมนูที่ขายดีนะครับก็จะเป็นชุดข้าวต้มแปดเซียน
อืม
นะครับก็จะเป็น all day breakfast แบบจีนๆ
มีอะไรมั่งในนี้
ข้าวต้มกุ้ยจริงๆหลักการแล้วมันคือข้าวต้มกุ้ย
ก็ต้มกุยโอเค
นะครับเนาะแต่ว่าเราเอามากลับให้เลือกได้ตั้ง8อย่างเพราะว่ามันมี pain อันหนึ่งที่เวลาผมรู้สึกอยากทานข้าวต้มกุ้ยอร่อยๆเนี่ยถ้าไปคนเดียวหรือไปน้อยคนเนี่ยเราจะเจอปัญหาว่ากับมันสั่งได้น้อยอย่าง
อืม ใช่
สองสามอย่างจานใหญ่ๆหน่อยก็รู้สึกว่าเต็มละอิ่ม
อืม
นะครับแต่ผมรู้สึกว่าผมอยากสนุกกับ8อย่าง10อย่างทำได้ไหมก็หลงโถทำให้
อืม
นะครับก็คือเราก็ย่อยอาหารให้มันเหลือพอชั่นเล็กลงหมายถึงในแง่กลับนะครับแต่พอมารวมกัน8อย่างกัน1ข้าวต้มปุ๊บมันก็เลยอิ่มอร่อยแล้วก็ครบรสไปในตัวนะครับ
อืม มีอะไรมั่ง8 อย่างบอกเลย
มีกุนเชียงนะครับผม
คุณเชียร์มาครับ
มีกาน่าฉ่าย
กานาชายคุณผู้ชม
นะครับมีถั่วลิสงเห็ดหอม
ตัวส่งเห็ดหอม
นะครับมียำเกี๊ยมฉ่าย
ยำเข้มชาย
นะครับน้ำมันงา
น้ำมันงาโอเค
เนาะแล้วก็จะมีไข่แดงเค็ม
นี่ผมชอบอันนี้ขอเบรกก่อนคุณผู้ชม
อ่า
เป็นไหมเวลากินไข่เค็มนี่ต้องเขี่ยไข่ขาวทิ้งตลอดเลย
<laughs> เป็นเหมือนกันนะครับมีหมูหยอง
อันนี้เป็นอะไรฮะหมูหยองหอมไม้ตาย
นะครับผมใช่อันนี้เป็นใบปอ
ใบปอ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นไชโป๊เห็ดหอม
ใช้โป๊เห็ดหอมโอเคแล้วข้าวต้มต้องเป็นใช้ข้าวเก่าข้าวใหม่
ครับ อันนี้ใช้ข้าวเก่าผสมข้าวเหนียวนิดนึง
ข้าวเก่า อ๋อ
ข้าวเหนียวนิดนึงแล้วก็ใส่ใบเตย
ครับ ใส่ใบเตยด้วยโอเค
นะครับแล้วก็ต้มรวมกัน
ครับ
แล้วมันก็จะมีกลิ่นใบเตยหอมๆมีความหนืดของข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
ชิมเลยนะชิมเลยนะ
ยินดีครับยินดีครับเชิญเลยครับผม
ขออนุญาตนะคุณผู้ชม ชิมก่อน เดี๋ยวชิมไปให้คุณนิกุแนะนำไปด้วย
ได้เลยครับ
ครับ
จริงๆชุดข้าวต้มแปดเซียนนี่มันก็เป็นอาหารที่หาทานได้ทั่วไปนะข้าวต้มกุ้ย
ขออนุญาตครับผมมา
นะครับครับขอบคุณครับผม
ครับ
แต่ว่าการที่จะทานได้ครบรส8อย่างมีทั้ง texture มีหวานเค็มเผ็ดเนื้อสัตว์แล้วก็ผักครบๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามัน
อ๋อ
น่าสนใจ
คือพูดง่ายๆว่า คุณนิกุเนี่ยเขาเป็นเชฟคุณผู้ชมเขาก็จะทำอะไรที่เป็นแบบว่าให้มันครบ
ครับครับ
element ไงเห็นไหม
อ่าพยายามจะคิดให้รอบพยายามจะคิดให้รอบใช่ใช่
ตรงชื่อรายการเลยคือมีครบรสครบชาติเดี๋ยวชิมก่อน
ครับผม ก็จริงๆอันเนี้ยมันเป็นชุดที่ออกแบบมาสำหรับทานหนึ่งท่าน
อืม
นะครับก็จะ อิ่มกำลังดี
ขายชุดเท่าไหร่ครับเนี่ย
129 บาท
เฮ้ยถามจริง
129 บาทใช่
โอ้โหถูกมากคุณผู้ชมอันนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นข้าวอบหม้อดินนะครับก็จะเป็นอันนี้เรามีให้เลือกหลายหน้าแต่วันนี้ที่เอามาให้ชมกันก็จะเป็นหน้าหมูสามชั้นรมควัน
อืม
กับกุนเชียงตับ
อืม อืม
อื กุนเชียงตับใช่ซึ่งมันก็เป็นสองอันที่ให้ความรู้สึกแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
เดี๋ยวชิมเลยคุณผู้ชม
นะครับผมเชิญครับเชิญครับ สามชั้นรมควัน
อืม
นี่ทานเป็นกับแกล้มอร่อยนะ
อร่อยมาก
<laughs> มีหนึบๆแต่นิ่มแต่หอม
นุ่ม แล้วตัวนี้ ไม่มีความมันที่แบบมันทำให้เลี่ยนอ่ะมันหนึบแบบ
อืม อืม
โอ้โหเหนือชั้นมากคุณผู้ชมเดี๋ยวไอ้กุนเชียงตับนี่ไม่ได้ทานหาทานง่ายๆนะ
ครับผมครับผม
เดี๋ยวชิมก่อน คุณผู้ชมดู
เชียงตับนะครับจริงๆมันก็คือกุนเชียงรูปแบบหนึ่งแหละเพียงแต่ว่าเขาใส่ส่วนผสมของตับหมูลงไปด้วยแล้วก็อาจจะมีกลิ่นของเหล้าจีนนิดนึงซึ่งมันก็รสชาติมันก็จะคล้ายๆล้ำลึกกว่านิดนึงถ้าเทียบกับกุนเชียงหมูทั่วไป
เฮ้ยแต่มันเข้มข้นมากเลยนะ
ใช่เข้มข้น
เนื้อมันเข้มข้นคุณผู้ชมมันเหมือนกับมันแต่ง คล้ายๆกับถ้าเปรียบเทียบนะมันเป็นไส้กรอกก็เหมือนไส้กรอกสเปนในพวกโคลิโซ่อะ
อ่าอ่าอ่าใช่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 
เป็นแบบนั้นนะเข้มข้น พอเปิดฝาไม่ขึ้นเลยแล้วพอเอามาทานเนี่ยขึ้นจมูกมันใช่เลยอ่ะคือมันเป็นจีนที่วัยรุ่นมันกินได้
อืม ครับครับถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่
ผมมองตรงนี้นะ คือเวลาผมไปทำรายการเนี่ยทุกคนจะถามว่าเฮ้ยมึงรีวิวเนี่ยจีนอะไรวันนี้แต้จิ๋ว
อืม
จีนแคะจีนกลางจีนอะไรทั้งหลายแหละ
ครับ
แต่ร้านเนี้ยผมบอกเลยว่ามันแหวกทุกแนวเหมือนกันนะ
อืม
มันเป็นจีนสมัยใหม่จีน modern
จีน modern ถูกต้องใช่
เด็กวัยรุ่นทานได้เราก็เป็นวัยรุ่นไงอยากเป็นวัยรุ่น <laughs> อยากเป็นวัยรุ่นคุณผู้ชมแล้วก็มาถึง part ที่2แล้วนะครับคุณนิกุอันนี้คืออะไรทำไมมันดู grand ดูแพงดูดีใช่มันเป็นอะไร
ดู grand ใช่ไหมฮะ มันชื่อว่าชุดติ๋มซำมงคล นะครับก็
โอเค
concept ง่ายๆจริงๆมันคือการรวมตัวของติ๋มซำหลากหลายอย่างที่มีชื่อเป็นมงคล
เช่น
นะครับโอเค
เริ่มจาก
อันแรกนี่คือเค้กส้มนะครับเค้กส้มตัวกลางเนี้ยคือจริงๆความหมายของส้มในมุมคนจีนเนี่ยมันจะหมายถึงความร่ำรวย
เค้กส้ม อืม
เงินทองเป็นส้มเหมือนงานแต่งเขาก็จะมีส้มใส่ถาดอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหมครับส่วนอันนี้เองก็จะเป็นกุ้งพันปี
ครับ อืม ครับ
นะครับเมนูคือกุ้งพันปีซึ่งเมนูเส้นๆเนี่ยมันคือเอามาพันพันพันรอบกุ้งเส้นยาวๆที่ไม่ขาดเส้นหมี่เส้นอะไรพวกเนี้ยคนจีนเขาถือว่าอายุยืน
อืม ก็เลยเป็นกุ้งพันปีโอ้โห
กุ้งพันปี ถูกต้องใช่
สุดยอด
ส่วนอันนี้ก็เป็นถุงทอง นะครับก็เป็น
โอ้
ถุงเงินถุงทองอะไรประมาณเนี้ยซึ่งทุกอย่างเองก็จะมีรายละเอียดในแง่ความหมายนะครับมีเรื่องราว
ครับ มีเรื่องราว ครับ
support อยู่
นิดหนึ่งไส้อะไรอันนี้
อันนี้เป็นไส้เจก็จะเป็นพวกเห็ดวุ้นเส้นอะไรพวกเนี้ยครับผม
ไส้เจ ครับผมโอเค
นะครับ
อันนี้ต่อมา
อันนี้เป็นฮะเก๋า
ฮะเก๋าโอเค
ฮะเก๋าก็ปกตินะครับเป็น
ครับ
favorite อยู่แล้วนะ
ไส้อะไรเอ่ยอันนี้
อันนี้เป็นกุ้งครับ
ไส้กุ้งโอเค
ใช่ครับผม
ถัดมาเหมือนอะไรขนมจีบทอดหรืออะไร
อันนี้เป็นซาลาเปาไส้หมูแดงลูกเล็กๆมินิ
อืม
ซาลาเปามินิหมูแดง
อ๋อนี่เป็นซาลาเปาเหรอ
ใช่ซาลาเปาทอดไส้หมูแดงก็เสิร์ฟมาเป็นคำเล็กๆหน่อยมันจะได้ทานง่ายทานคล่องอะไรพวกเนี้ย
เออชอบเพราะอะไรรู้ป่ะคุณผู้ชมลูกใหญ่ๆอ่ะกินลูกเดียวแล้วเหนื่อยแล้วมันกินอย่างอื่นต่อไม่ได้แล้ว
อืม เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย อิ่มง่าย ใช่ครับ
อันนี้แบบ modern ไงแล้วคุณทอดด้วยป่ะ
ใช่ครับเราเอาไปทอด
ทอดด้วยโอเค
ใช่มันก็จะเกิด texture ที่กรอบข้างนอกข้างในยังนิ่มฉ่ำแล้วก็มีความเป็นหมูแดงที่คุ้นเคยอยู่แล้วข้างใน
อืม เห็นไหมคือ มุมมองอาหารจีนในคนยุคใหม่ก็จะทำอะไรที่มันน่ารักไม่ต้องกินเหลือทิ้งอ่ะ
ครับครับ
นี่ขนมจีบแน่นอน
อันนี้ขนมจีบทอด
ขนมจีบทอดไส้อะไรอันนี้
<coughs> นะครับก็เป็นไส้กุ้งเหมือนกัน
ไส้กุ้งโอเคอ่ะสุดท้ายต้องเป็นซาลาเปา
นะครับผม ใช่อันนี้เป็น ยอดขายอันดับหนึ่งของร้าน
เฮ้ยเหรอ
ใช่ครับเป็นซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวา
โอ้อีกแล้ว
ซาลาเปาทอดไส้ไข่เค็มลาวา
คือ ออกปุ๊บน้ำแตกปั๊บ
ถูกต้อง
โอ้โห
เค็มเค็มหวานหวานหอมหอมมันมันนัวนัวๆอยู่ในปากแต่ข้างนอกกรอบข้างในนิ่มไส้ในสุดเยิ้มๆอะไรประมาณเนี้ย
มัน อันนี้คือ signature เลยของตัวนี้
ถูกต้องใช่ครับขายดีจริงๆอ่า
ผมถามก่อนคุณผู้ชมบอกว่าเฮ้ยทำไมเขา present มาอยู่ในเข่งยักษ์
อ่าอ่าอ่า
มันคล้ายๆกับพวกอาหารตะวันตกอะไรที่คุณ
ใช่ใช่มันคือ afternoon tea เวลาเราไป
มันเทียบอะไรอย่างนั้นอัพ
tea แบบว่าฝรั่งฝรั่งหน่อยเนาะจิบชาแล้วเขาก็จะมีพวกขนมทั้งคาวและหวานเป็น
อืม
snack แซนด์วิชมั่งมาการองมั่ง
อ๋อ
เสิร์ฟมาเป็นไอ้ทรงอย่างนั้นนะช้างอังกฤษ
เป็นชั้นๆน่ะแต่อันนี้เขา present แบบ
จีนจีน
เป็นจีนแล้วก็ความเป็นตัวตนของเชฟ
ใช่ครับ
สวยนะคุณผู้ชมนะอันนี้อะไรเอ่ยเห็ดดูดี
อันนั้นคือซาลาเปาเห็ดซาลาเปาเห็ดหอม
นี่ซาลาเปาเห็ดหอมเหรอฮะเนี่ย
ใช่ตัวข้างนอกเนี่ยมองเหมือนเห็ดนะครับจริงๆมันคือแป้งซาลาเปานั่นแหละ แต่เราทำทรงล้อเลียนให้มันเป็นเห็ดส่วนไส้ข้างในเองก็เป็นเห็ดหอม
อืม อ๋อ
นะครับเอาไปผัดปรุงรสแล้วก็ยัดไส้แต่งสีแต่งอะไรให้มันผงโกโก้ข้างนอกเนี่ยพออบ
อ๋อที่ผงโกโก้เหรอ
ใช่แล้วพออบปุ๊บมันก็แตกปุ๊บมันก็จะเกิดเป็นลายคล้ายๆเหมือนเห็ดหอมเลย
เออเข้าใจทำอ่ะเหมือนกับขายอยู่ตรงเนี่ยตลาดเยาวราชตรงเนี้ย
นะครับ เหมือนของสดใช่ไหมเออไม่ใช่
คือ
ซาลาเปาซาลาเปา
create ไง เดี๋ยวดูอันนี้อันนี้อันนี้
ใช่ครับ
อันนี้ก็ไม่เบาอันนี้ทุเรียนป่ะฮะเนี่ย
ใช่ครับ
มันเป็นอะไร
เป็นซาลาเปาไส้ทุเรียนลาวาเนื้อข้างในมันจะเป็นหมอนทองเยิ้มๆส่วนข้างนอกก็จะเป็นแป้งซาลาเปา
อ๋อเป็นหมอนทอง คุณผู้ชมดู
นะครับ ที่ปั้นปั้นเป็นทรงเนี่ยทุเรียนมีหนามเหนิมอะไร
ทำน่ารักอ่ะดู
แล้วพอทอดกรอบๆก็เหมือนกัน texture กรอบอร่อยสัมผัสแรก
รู้แต่เก็บกลิ่นดีนะ
<coughs> ใช่
กลิ่นมันไม่ได้แบบพุ่งพุ่งพล่านอ่ะต้องบีออกมาก่อน
อ่า ใช่ครับก็ถ้าคนชอบทุเรียนก็จะรักมากเมนูนี้
Presentation อันนี้ผมชอบมากคุณผู้ชม
นะครับ อ่า
ดู grand ดูแพงนี่บอกตรงนะนี่นึกว่าอยู่ราชวังต้องห้ามนะ Forbidden Palace คือมันดูแบบดอกเบญจมาศคือแบบระดับ
<laughs> ครับ
อ๋องแปดอะกำลังโอ้โหโซยอะอยู่มเหสีอย่างนั้นเลยดูแพงเนี่ย
อืม ครับ
มันเป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เราเรียกมันว่าวุ้นดอกไม้นะครับเราก็จะมีวุ้นหลายดอกไม้เราก็อันนี้ก็เบญจมาศมีทั้งดอกนู่นนี่นั่นกุหลงกุหลาบ
วุ้นดอกไม้ เป็นดอกจริงป่ะ
เปล่าไม่ใช่อันนี้มันคือวุ้นส่วนสีที่เกิดขึ้นเป็นรูปดอกไม้เนี่ยก็คือเราเอาเข็มฉีดค่อยๆฉีดไปทีละกลีบทีละเกสรให้มันเกิดมาเป็น
โอ้โหเป็น layer ขึ้นมา
เป็น layer ดอกไม้แบบนี้
แล้วตัวสีแดงนี่ก็เป็นไม่ใช่ดอกไม้เหมือนกัน
ไม่ใช่ครับเป็นทั้งหมดเนี่ยคือโยเกิร์ต
อ๋อเหรอ
เป็นนมเปรี้ยวนะครับซึ่ง
เออแปลก
เอาไปเพิ่มสีผสมอาหารลงไปให้เกิดเป็นสีต่างๆแล้วเราก็เอามาล้อเลียนให้เกิดกลีบบ้างเกสรธรรมชาติสีจริงสีอะไรเราก็พยายามทำให้คล้ายที่สุดเป็นของหวานเป็นของหวาน
ขายเท่าไหร่ขายเท่าไหร่อันนี้
เมนูนี้ใช่ไหมครับ95บาท
โอ้คุณผู้ชม
95 บาท
ค่าฉีดมันก็250เข้าไปแล้วอ่ะ
อันนี้ทำมือทำมือทุกชิ้นเลย
95 บาท ให้เขาไปเถอะ
ทำมือทุกชิ้น
สวยงามมากดูแพงคุณผู้ชมดูสิตายแล้วนี่อะไรอีกอะเกี๊ยวอะไรอีกอะโอ้โหคุณผู้ชม
อันนี้เกี๊ยวกุ้งน้ำนะครับใช่ก็
เกี๊ยวกุ้งน้ำ ไม่ต้องไปกินถึงฮ่องกงนะ
ไม่ต้องไม่ต้องที่หลงโถเยาวราชได้เลย
โชว์ โอ้โหเขาโรยเก๋ากี้มาด้วยข้างบน
มีเกากี้มีน้ำมันงา มีอะไรพวกเนี้ยนะครับก็คือเป็นเกี๊ยวกุ้งคำโตๆกับน้ำซุปหอมๆเพราะว่าร้านผมเองเนี่ยไม่ค่อยมีเมนูเป็นซุปเป็นอะไรนะครับอันนี้ก็เอาไว้ซดคล่องคลอหน่อย
โอ้หอมมาก โอ้โหน่ากิน อันสุดท้ายแล้วอันนี้ดูดีมากอันนี้เป็นของคนจีนต้องชอบมากเลย
ประมาณนั้น อันนี้ ใช่
มันเป็นเกี๊ยวกุ้งแห้งป่ะ
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เลยอันนี้คือว่าเราเรียกมันว่าขนมจีบหลงโถหรือเกี๊ยวหลงโถก็ได้มันเป็นลูกครึ่งจริงๆมันเป็นลูกครึ่งระหว่างเกี๊ยวกับขนมจีบ
อืม
แต่เป็นไส้ข้างในเนี่ยเป็นสูตรของเราเองที่เราทำเองนะครับก็จะมีพวกหมูมีเครื่องเทศมีใบกุ้ยช่ายผสมผสมกันแล้วก็
อ๋อ อืม เอาใส่กุ้ยช่ายด้วยเหรอ
ใส่กุ้ยช่ายอยู่ข้างใน
อ๋อปกติพวกนี้เขาจะไม่ใส่กุ้ยช่ายแต่อันนี้ก็เติมมาโอ้นี่แปลกคุณผู้ชมแล้วอันนี้เดี๋ยวก่อนเวลาเสิร์ฟอะฮะเวลาเราสั่งเนี่ย
ไม่ใช่อ่า ใช่ อืม ครับ
ชุดกลางวันมันต้องมีอะไรยังไงบ้างหนึ่งสองสามหรือว่าต้องแยกจากกันหมด
จริงๆอันเนี้ยขายเป็นเซตเลย
อ๋อขายเป็นเซตโอเค
ก็คือเป็นหนึ่งเมนูก็จะรวมหลากหลายอาหารอยู่ข้างใน
ครับ
นะครับเรียกติ๋มซำมงคล
อืม
นะครับแต่พวกนี้เองเนี่ยก็จะเป็นแยกๆเป็นอย่างๆ à la carte คุณลูกค้าเลือกได้จานนี้จานนู้นจานนั้น
โอเคอีกนิดนึงลืมไปคุณผู้ชมอันนี้เป็นอะไรเหมือนคล้ายๆกับข้าวเหนียวทอด
อะไรประมาณนั้น เป็นขลุ่ยกุ้งเราเรียกเขาว่าขลุ่ยกุ้งมันจริงๆมันคือปอเปี๊ยะกุ้งนั่นแหละฮะเพียงแต่ว่าเราทำให้มันยาวๆเพื่ออะไรเพื่อเพิ่ม
อ๋อขลุ่ยกุ้ง อืม
texture ความกรอบ
โอ้โห
มันจะกรอบๆมากขึ้นในส่วนของที่มันเป็นแป้งนะครับ
เอาอย่างนี้แล้วไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมต้องชิมแล้วเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วไงมันหลายเมนู
โอเค
Wave Beats Music.
มันดีงามมากคุณผู้ชม ขายเท่าไหร่ชุดนี้
299 บาท
เฮ้ยถามจริง
ทานได้หลายท่านใช่
นี่ไปซื้อเค้กอันนี้อันเดียวตอนนั้นนะเกือบ200 บาทแล้วผมเล็งอันนี้ไว้แล้วเนี่ย เกี๊ยวเกี๊ยวนี่ก็ปราบเซียนนะ
เกี๊ยวกุ้งน้ำใช่
โอ้ขอบคุณครับ
ครับผม
มาแล้วคุณผู้ชม
ที่อื่นเขาจะเสิร์ฟกับอะไรอะจิ๊กโฉ่วธรรมดาใช่ไหม
อืม
แต่ของเราจะเป็นสูตรพิเศษเฉพาะมีหม่าล่า
อืม
กุ้งแห้ง
ใส่ไปในนั้นเหรอ
อืมใช่เพื่อความหอมความ complex ของรสชาติ
อือหือ
สั่ง
อันนี้แม่งเทพเฮ้ยอันนี้เป็น signature เลย
<laughs>
เดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ครับครับ
เก๊กฮวยก่อนเก๊กฮวยเก๊กฮวย
เก๊กฮวยก่อนนะโอเค
คุณผู้ชมมันดีงามพระราม8นี่ ถ้าผมไม่กินอันนี้นะวันนี้ผมจะกลับบ้านไม่ได้เด็ดขาดเลยคือไอ้วุ้นตัวนี้คุณผู้ชม
ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชม ดมก่อน
สดใส เบาๆ หวานหอม
มีกลิ่นด้วย
ใช่
มีกลิ่นฟลอรัลคุณผู้ชมกลิ่นหอมคุณผู้ชมอีกอันหนึ่งผมเล็งมานานแล้ว
ครับผม
เราคนจีนใช่ไหมเราก็ต้องมีส้มนะเป็นเขาเรียกว่าวัตถุมงคล
ใช่ อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมจะหั่นให้คุณดู ดูซะก่อน สีสันสวยงามข้างในเนื้อเค้กเนียนละเอียด
ครับ เพราะว่า จริงๆเค้กอะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูเท่านั้นเองร้านเราไม่ได้เน้นขายเค้กขนาดนั้นนะครับแล้วก็
ผมจะบอกว่า ประทับใจนะโดยรวม
ครับ
มันดูแบบดูแกรนด์อะคุณผู้ชมและที่สำคัญเนี่ยเป็นคาเฟ่ในเยาวราชนะผมกล้าพูดว่าราคาแม่งไม่แพง
อืม อืม
แล้วคุณมาเจอเชฟรุ่นใหม่ที่แม่งโคตรอินดี้เลยเห็นปะคือแบบกูอยากทำแบบเนี้ยแล้วกูไม่ได้จริตด้วยกูก็ทำแบบสิ่งที่กูอยากจะเป็นนะ
อืม
ใช่ไหมผมชอบตรงนี้เพราะว่าเราเป็นในสิ่งที่เราเป็นนะคุณนิกุมันก็ทำได้ดีแต่ถ้าเราดัดจริตแม่งอยากจะเหมือนร้านนั้นร้านนี้
ครับ ครับ อืม
ก็แล้วทำไมอ่ะแต่อันนี้คือคุณเป็นในสิ่งที่คุณเป็นมันเลยผมว่าผมชอบมันออกมาดี
อืมอืมอืม ขอบคุณครับ
ก่อนจากฝากร้านหน่อยนึง
ครับร้านหลงโถคาเฟ่เยาวราชนะครับผมร้านก็จะอยู่บนถนนเยาวราชเลยนะครับบริเวณสี่แยกเฉลิมบุรีร้านเปิดให้บริการทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดตั้งแต่8โมงเช้าถึง4ทุ่ม นะครับก็แวะเวียนกันเข้ามาได้ครับผม
ครับ สำหรับวันนี้คุณผู้ชมก็ สมควรกับเวลาแล้วเพราะว่าผมเนี่ยไม่ไหวแล้วต้องมาทาน ต่อแล้วต้องเดี๋ยวซื้อกลับบ้านไปฝากลูกฝากเมียด้วยเพราะว่ามันมายากไงเยาวราชไงใช่ไหมจอดรถก็แพงนู่นนี่นั่นแต่นี่ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วเขามีรถไฟฟ้ามา
ครับครับใช่ ใช่รถใต้ดินใกล้เลย
ใช่แล้วก็
ใช่
มาที่ร้านก็มีเครื่องดื่มอะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่ครับร้อนเย็นกาแฟชามีหมดทุกอย่างครับผม
โอเค มีครบหมด ครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะ ก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากร้านคาเฟ่ที่แม่งโคตรพ่อโคตรแม่เทพเลยที่อยู่ในเยาวราชนะเราสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ